สวัสดีครับพบกับผมที่ช่อง June Ford Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จูนก็มายืนอยู่กับเจ้าตัว Ford NextGen Ranger Raptor นะครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายของเจ้าคันนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เสริมออปชันในส่วนของเรื่องสีนะครับ เป็นสี Serena Orange นะครับ หรือว่าสีส้มนั่นเองนะครับ จะเพิ่มเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของออปชันเพิ่มเติมก็คือจะเป็นตัวในส่วนของสติ๊กเกอร์นะครับจากโรงงานนะครับเดี๋ยวนี้จูนจะพาไปรับชมนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่รอชมโฉม Raptor ที่ติดสติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับขุมพลังของเจ้า Raptor คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ วี หก นะครับเทอร์โบคู่ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ เริ่มมาที่ด้านหน้านะครับของเจ้าตัว Raptor คันนี้นะครับในส่วนของด้านฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้จะมีเป็นสกู๊ปนะครับแยกฝั่งนะครับ ตัวนี้เป็นสกู๊ปที่ติดตั้งมาจากโรงงานเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ เลยต้องทำระบบระบายอากาศออกมาให้ค่อนข้างดีนะครับอ่ามาในส่วนของมุมฝากระโปรงนิดนึงนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับที่ติดมาจากโรงงานนะครับตำแหน่งที่หนึ่งนะครับจะติดอยู่ตรงมุมฝากระโปรงนะครับ การดีไซน์ของ สติกเกอร์นะครับจะดีไซน์ออกมาให้ดูแนวสปอร์ตนะครับผสมผสานไปด้วยสีทั้งหมดสามเฉดสีนะครับ อ่า มาในส่วนของด้านหน้าบ้างครับ กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าเอกลักษณ์ของเจ้ารุ่น Raptor กันเลยนะครับตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมกับระบบกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาด้านหน้าด้วยเช่นกันนะครับ อ่าในส่วนของตัว ชุดสีรถด้านหน้านะครับตัวสติกเกอร์นะครับก็จะไล่ลงมาจนถึงด้านใต้กระจังหน้าเลยนะครับโคมไฟหน้าก็จะเป็นโคมไฟหน้าทรง C-clamp นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับแบบ แอล อี ดี นะครับโคมไฟนะครับจะเป็นโคมไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับการทำงานของเจ้าตัวโคมไฟตัวนี้นะครับจะทำงานตามรัศมีวงเลี้ยวของพวงมาลัยนะครับและมีระบบ ไฟสูงอัจฉริยะเข้ามาให้ด้วยนะครับในส่วนของชุดกันชนด้านหน้านะครับก็จะมีเซ็นเซอร์เข้ามาให้ทั้งหมด หก จุดด้วยกันนะครับเป็นมุมด้านซ้ายขวานะครับสองจุดแล้วก็จะเป็นตรง center ตรงกลางของกันชนนะครับจะแยกเป็นตำแหน่งนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับในส่วนของกันชนจะมีเป็นตัวกล่องเรดาร์นะครับด้านนี้นะครับอ่าเป็นตัวเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยทั้งหมดนะครับเป็นตัวเรดาร์ จับเตือนรถคันหน้านะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะมีเป็นตัวแข้งกันกระแทกนะครับมาจากโรงงานแล้วนะครับเฉพาะรุ่น Raptor เท่านั้นนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานและจะมีเป็นตัวฝาปิดลากจูงนะครับเข้ามาให้ด้วยทั้งสองฝั่งนะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้ปิดเพื่อให้มันดูเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ด้านข้างส่วนด้านข้างนะครับโป่งล้อด้านหน้านะครับก็จะมีคิ้วล้อที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัวคิ้วล้อตัวนี้นะครับจะมีความโป่งให้รับกับตัวโป่งรถด้านข้างด้านหน้านะครับอาจจะรับกับตัว ขอบกันชนด้านหน้าให้ดู matching กันนะครับ ในส่วนของแก้มด้านข้างนะครับ ก็จะมีเป็นตัวครีบระบายความร้อนนะครับ ด้านข้างแก้มรถนะครับ ตัวนี้สามารถระบายออกได้จากห้องเครื่องนะครับทำให้ระบบการระบายความร้อนทำได้ดีนะครับ มาในส่วนยางและล้อกันบ้างนะครับ ตัวนี้ล้อจะเป็นขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มาด้วยสีดำด้านแบบดุๆนะครับ ตัดกับสีรถนะครับ รัดกับยางนะครับ เป็นยาง all terrain นะครับของ บี เอฟ Goodrich นะครับ สเปคยางของเจ้าตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สอง แปด ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ อ่า ให้ขนาดยางมาพร้อมที่จะลุยตะกุยนะครับ บนพื้นผิวทุกสภาพพื้นถนนนะครับ ของตัวกระจกมองข้างนะครับ Ford Raptor ก็ได้ให้ออปชันในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ เข้ามาให้ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ใต้กระจกมองข้างนะครับ และไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับทำให้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ และมาพร้อมกับตัว Blind Spot นะครับ ที่เลนส์กระจกมองข้างนะครับ สามารถเตือน ขณะเวลาเราจะเปลี่ยนเลนซ้ายหรือขวาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และใต้กระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีเป็นตัวไฟส่องสว่างด้านข้างเข้ามาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของบันไดข้างของเจ้า Raptor นะครับ ตัวนี้ก็จะดีไซน์ออกมาเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ สีดำนะครับ เจาะรูและเป็นพื้นผิวยิงทรายนะครับ เพื่อเป็นการกันการลื่นไถลขณะขึ้นลงรถนะครับ รูตัวนี้สามารถระบายน้ำได้นะครับ ระบายน้ำได้ดีเลย เพื่อไม่ให้น้ำติดเกาะที่ตัวบันไดข้างนะครับ และจะมีตัวโลโก้ปั๊มคำว่า Ranger นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Raptor คันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ และในส่วนตำแหน่งของสติกเกอร์จุดที่สองนะครับ ก็จะอยู่ที่ประตูด้านหลังนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นตัวขอบประตูนะครับ ไล่จนมาถึงตัว กระบะท้ายด้านหลังนะครับ มีติดตรงที่ฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับ ในส่วนของการดีไซน์สติกเกอร์นะครับของเจ้า Raptor นะครับ ก็จะมีพื้นผิวนูนนะครับ เวลามือลูบสัมผัสนะครับ เราจะรู้สึกได้เลยว่าพื้นผิวของสติกเกอร์มีความนูนขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็ลายตัวนี้จะเป็นลายรังผึ้งนะครับอ่าและมาพร้อมกับคำว่า Raptor ขนาดใหญ่นะครับ บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Raptor นะครับ เดี๋ยวต่อมาไปดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ และในส่วนสติกเกอร์ตำแหน่งที่สามนะครับ ก็อยู่ที่ฝาท้ายนะครับอ่าจะเป็นสติกเกอร์ที่คาดระหว่าง ตัว อักษรนูนที่บ่งบอกความเป็น Raptor ด้านหลังนี้นะครับอ่าแล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังที่ซ่อนในโลโก้ Ford นะครับอ่าแล้วก็สำหรับเจ้า Raptor คันนี้นะครับ ฝาท้ายจะพิเศษกว่ารุ่นอื่น คือจะล็อก พร้อมกับ central lock ในรถนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าไม่ปลดล็อกฝาท้ายจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ อันนี้จะเป็นระบบ safety รุ่นเฉพาะของ Raptor นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ Raptor ก็มีเป็นเซ็นเซอร์หลังทั้งหมด สี่ จุดนะครับ อันนี้จะเป็นกันชนท้ายที่มาจากโรงงานเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงด้านหลังนะครับ ทั้ง สอง จุดเลยนะครับ และสำหรับเจ้าตัว NextGen Raptor รุ่นใหม่นี้นะครับ ก็จะดีไซน์การออกแบบท่อนะครับ มาเป็นระบบท่อคู่นะครับ ออกจริงทั้ง สอง ท่อเลยนะครับอ่าตัวนี้เพิ่มอรรถรสในเสียงของเจ้าตัว Raptor ให้มีความอรรถรสในการขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ของไฟท้ายนะครับของเจ้า Raptor นะครับก็จะมา แบบโคมรมดำนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งโคมเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ไฟแบบรูปตัว E นะครับ มาพร้อมกับตัวเรดาร์ เป็นตัว Blind Spot จากด้านหลังให้ด้วยเช่นกันนะครับ ดุดันนะครับ และพร้อมกับระบบความปลอดภัย เป็นยังไงกันบ้างครับกับความสวยงามความเท่ของเจ้าตัว NextGen Raptor ที่เพิ่มออปชั่นสติ๊กเกอร์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นนี้นะครับ เพิ่มออปชั่นสามารถติดต่อสอบถามจูนเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามในส่วนของ Finance หรือโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ทาง Ford พระประแดงเราก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายโปรโมชั่นนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามสำหรับวันนี้จูนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ